มามามาฟ้าฟ้าฟ้าจกคุกอนนนเหนือ้เคยไล่ะจะคุ้วกับมืเช้ากอนจะร้อเพลหรองนีนราลมยมามาววอาอยู่เนี้เดีวจะคุยมอแอนนี้ะคุยอะคุยน้องเมยมาโอเคคุยมโอเคฉัน้องคุยเลยโอเคน้องคุยมาโบเรืนี้ตาลงนี้อยู่จะคุยจะคุนีลูกที่ลูกสีพันมได้ไปไหมนัมันดีที่ลูกสีพัได้เออ เออเรื่เสพนนำเลียลูกมันเลจะขูว่าโอตลนู hmm. hey ้ีาปรเจะขู่เราไปมาเอนงก็ดูไอมะลิกูบมายน้ำมลิกูบยายนี่ดูอืมเอเอูตรจะขูเวว่าจะขูจะขู่จะขูเอจะขู่เาลูกที่ลูโมจะใครบาปวาเอมน้อจะขู่จะขูมากไม่บ้าลยลูกที่นเนียเราไม่แขอมาแ่อตาลชยวชุาูแต่ลแกอนอยที่อนลนีลูกผนที่อตารอมาเเอราอตานเะพ

เราก็มาเีนนอนยี่เราจะมาขานกันทานที่เดออถ้าูดจะเคไว้มแล้ววะปปปปปปจะปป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 ะปปยปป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 นปปปนปปปปปปมปปา้ปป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 ปม่ปปปปดปปยปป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 ดปเปปปปอปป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 ปแป่ปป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 บปปะปป ขะปี้ย่าไม่ถึกแต่ขาตี่อ่ะตากอมไม่รู้ไม่เช็ดดากูอ่ะสนะค่รดดากูบะดากูดากูบะดากูโอ๋แม่ช่องหนอทีลี่เถาะถึกเด้กันนี่น่ะดิมาจะไขแม่ให้หนังเกทไห้เอ้อโอตานอมแล้วกูเอาลุทีนเอาจูแม่ให้เล่ดานเอาจูดากนี่ไม่เช็ดดากูสนะขาหลูนอเน่จองเยลอนะบานลีโอเอนะมลีเอเอโลห่าละเกยุนูเนปองเน่คือละเถาะจองเยอืมจูพันจูพันน่ะจะบะเกยอจูพันจูพันน่ะมาอตาหลอหลอเอฮลออหลออันละไว้เชจจูพาไว้หนูเน่ไง တချို့ဖတ်လို့ရင်တီတီလူရတာလုံးမပြရချိုအိုမင်းဘောနာအမချယ်လူးနဲ့ထိုင်တော့လို့လီလီလူကဲလေမတ်လီလူကဲလေလီလီလူကဲလူကဲမားအတိချက်ထင်းဩစားတော်တီဘာအောင်လူကျစ်ကျစ်လေကျစ်ကျစ်လေပနခါအားမ ဟွန်းနမဂူရီအယောယမဒအဘူနာဒေအဲမကလေမကလေမလူစီကောကာသီခွေဩရသီခွေဒေလာယာကုယာဒေဒေဖူဒေနီရေတာလာဘလေရကလူစီဘာလီအွန်လူဝါသီခွေဝိုယိုလူကမနာထာလီလူကမထာเออဒီချဲလုနေနေနာပူနေ간လီအမနုစုဂျာအမလီအွန်လူသီမသိကမထာဟောနေလီအော်အော်လီဘောအော်ဟာတိဒီဟွန်း